หนึ่งความลับของความสำเร็จนะคะ และได้มาในสิ่งที่เราปรารถนาต้องการ นั่นก็คือนะคะ คือการเขียน Dream List ค่ะทุกคน วันนี้นะการทำ Dream List ก็คือว่าวันนี้เรามีฝันหรือว่าอยากได้อะไรปรารถนาอะไรนะคะอย่างน้อย3ถึงนะประมาณ 3-5 สิ่ง 5 อย่างเนี่ยเราสามารถนะคะหากระดาษหรือเขียนลงในสมุดก็ได้นะคะ ว่าวันนี้เราฝันแล้วเราอยากได้อะไรให้เขียนเป็น list ออกมานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่พอเราเขียนเสร็จนะก็ให้ทุกคนนั้นอ่าน Dream List ของตัวเองนะคะวันหนึ่งนะก็ประมาณเช้ากลางวันเย็นนะคะ เราเอามาอ่านเอามาทบทวนและนะนึกภาพไปค่ะว่าสิ่งที่เราปรารถนานั้นเราสวมวิญญาณสวมความรู้สึกของการเป็นนะว่าเราได้รับสิ่งนั้นไปเรียบร้อยแล้วทำแบบนี้บ่อยๆนะทำทุกวันนะบอกได้เลยว่านี่คือหนึ่งเคล็ดลับที่ควยก็นะหยิบยกขึ้นมาแบ่งปัน เพราะว่าตัวเองนั้นนะทำ Dream List แล้วก็ในสิ่งที่ list นั้นมันก็เป็นจริง และปรากฏขึ้นเป็นจริงนั่นเองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเหนืออื่นใดอยากให้ Dream List นั้นเป็นจริงมากขึ้นก็คือต้องลงมือทำให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนานะคะ ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณไม่ทำอะไรเลยนะคะ ได้แต่นั่งอ่านนั่งเพ้อฝันอันนี้บอกเลยว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง นี่คือหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่ควายนำมาแบ่งปันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะทุกคนก็สามารถนะมีนะเป็นได้สิ่งทุกสิ่งที่เราต้องการนั้น ถ้าคุณลงมือทำนะคะควรเป็นกำลังใจกับทุกท่านนะคะนำมาแบ่งปันกันนะคะวันนี้ถ้าหากท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนอยากเรียนรู้ในเรื่องของอสังหาไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ และคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้นำสาระดีๆมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ